ทุกคนครับมองหน้ามองตาผมสิครับแหมเผลอไม่ได้เลยนะ นี่คือโลกบาลากักที่ขับเคลื่อนด้วย Unreal Engine โฟร์ โลกที่ทุกอย่างก้าวคือสงครามทุกการต่อสู้เดิมพันด้วยชีวิตแล้วคุณละพร้อมในที่จะกลายเป็นตำนาน โอ้โหเป็นไงฮะเป๊ะเลยฮะก็คือเกมที่ผมเล่นอยู่นี่ก็คือเกม Odin Valhalla Rising เนี่ยแหละฮะและระหว่างทางเนี่ยคุณจะต้องผจญภัยไปกับบอสครับบอกเลยว่าโผล่มาเป็นรอบๆใครตีทันก็คือได้ลุ้น drop ของใหญ่ ซึ่งผมบอกเลยว่าเจ็บจริงอะไรจริง เข้ามาถึงก็เลือกเป็น Sorcerer เลยครับเป็นนักเวทครับช่วงนี้กำลังคลั่งไคล้เลือกตัวผู้หญิงเลยครับบอกเลยว่าบารักกักสร้างตัวเสร็จก็เข้าเกมเลยโอ้โหเจอคนติดอยู่ที่นี่เต็มเลยครับติดเกาะ
ธรรมชาติตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับหลังจากที่เรารอมานานมากๆเลยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโอ้ยนี่ครับผู้จู่โจมแห่งวอยครับอันนี้เป็น monster ภายในเกมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลองทำ quest ดีกว่าว่าเป็นยังไง
บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับมีให้ลองว่าเราต้องทำอะไรเหมือนสอนทุกอย่างเลยครับเป็นผู้เริ่มต้น quest อะไรทำยังไงกดตรงไหนซึ่งช่วงแรกนะครับเราก็จะทำ quest จ๋าหน่อยทุกคนก็ต้องเดินไปตามเนื้อเรื่องนะครับเขาให้ทำอะไรก็ต้องทำครับอย่างนี้ก็ต้องคือต้องช่วยทหาร
นายเป็นอะไรไหม ทหารจัดผู้จู่โจมแห่งวอยไหนครับผู้จู่โจมแห่งวอยโหดูครับภาพแบบอย่างคมชัดถ้าใครที่ดูภาพแล้วก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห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  หืมมันจะตีอัตโนมัติเลยนะอันนี้ผมเล่นนักเวทตอนนี้เนี่ยผมจะบอกว่าก่อนที่เราจะไปไกลนะครับคือต้องบอกก่อนว่าคนที่ดูผมอยู่ตอนนี้บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นเกมคอมหรือเปล่าเกมนี้เล่นได้บน Google Play App Store แล้วก็ พี ซี เล่นได้สามแพลตฟอร์มเลยนะครับก็คือถ้าเล่นในคอมเสร็จปุ๊บอยากเล่นข้างนอกก็โหลดในโหลดในคอมโหลดในคอมอะไรวะโหลดในมือถือได้นะครับก็เป็นเกม MMORPG ครับเดี๋ยวเราไปทำ quest กันต่อดีกว่า
ระหว่างทำ quest เนี่ยผมจะอธิบายคือเกมโอดินเนี่ยสร้างขึ้นมาสำหรับคนที่สามารถเล่นได้ทั่วโลกเลยนะครับก็สภาพแวดล้อม
คือ
interface ต่างๆเนี่ยดู friendly มากนะครับใครที่ไม่เคยเล่นเกม MMORPG ก็ลองไปเล่นดูครับคุณจะได้รับกลิ่นอายประสบการณ์ที่มีประสิทธิภาพเพื่อผู้เล่นอย่างแท้จริงและทีเด็ดมันอยู่ตรงที่ว่ามันเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้เนี่ยแหละครับคือเล่นในคอมก็ได้ไปเล่นในมือถือก็ดีคือแบบว่าต่อเนื่องเตื้องหงอกันเลยเอาล่ะทีนี้ได้เวลาผจญภัยของจริงแล้วครับผม
ประสิทธิ
intro ขึ้น
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Odin Valhalla Rising
ระหว่างทางเนี่ยก็บอกเลยว่ามีการพูดคุยสนทนาอยู่ตลอดเวลาครับซึ่งผมจะแปลให้ฟังประมาณว่า
โอ้ที่พูดมาเนี่ยก็มีเหตุผลนะ
Welcome to Manaheim.
อุ้ยใจเย็นๆเด้อโอ้โหกล้องมุมต่ำไปกี้
พอเราเข้ามาในเมืองแล้วครับเราก็ไม่พ้นที่เราจะต้องทำ quest ต่อครับเพราะมันเป็นช่วง phase แรกที่เราต้องเคลียร์เนื้อเรื่องครับก็จะพามาดูว่าเฮ้ยเราต้องซื้อของซื้ออะไรได้บ้างมี เอ็น พี ซี ตัวไหนที่สามารถขายของขายยาเขาก็แนะนำเราหมดเลยเราเก็บเวลไปเรื่อยๆครับมันก็จะปลดล็อกฟังก์ชันมาทีละนิด
อันนี้ก็คือ map ภายในเกมนะผมชอบมากเลยว่าดูแบบมีเงา มี texture นะครับนะคือดูดีมากเลยครับทุกคนดูดิคือแบบว่าเห็นถึงความใส่ใจของ map นะครับอันนี้ถึงพูดถึง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ชุมชมกลุ่มโจรลังแรดแมนฟาร์มของ A เอ คิว โรงตีเหล็กเก่านี่ครับตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับซูมเข้าไปฮะเห็นไหมตรงนี้ไงผมอยู่นี่โอ้โได้ยินผมไหมครับทุกคนผมอยู่ตรงนี้
ทุกคนเห็นที่เขาขี่สัตว์กันไหมครับเกมนี้เนี่ยสามารถขี่สัตว์ได้นะครับมีนกคูกมีม้าโหเต็มตอนนี้ quest ผมคือให้มาตีแกะ
โอเคเรียบร้อยครับผมกายแกะลายจุดโอเคยังหมกมุ่นอยู่กับแกะต่อ
ผมก็ทำ quest ไปเลยครับมันตีให้อัตโนมัติไม่ต้องทำอะไรครับกดที่ quest ปุ๊บมันจะเดินไปถึงแล้วมันก็ตีเลยครับไอ้แกะแม่งลอยอะไรวะเนี่ยทีนี้พอเราเคลียร์ quest ไปสักพักหนึ่งครับผมระบบมันจะเปิดครับเป็นระบบกาชาครับผมบอกเลยว่าสัตว์ขี่เกมนี้เนี่ยก็มีสุ่มเหมือนกันครับมาถึงผมก็สุ่มเลยครับมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรมีแกะมีม้ามีนกคูกเต็มไปหมดเลยผมได้เป็นม้าสีน้ำตาล
Yeah, boy.
ก็ยังดีกว่าเดินครับก็เอาน้องมาทำ quest เลยครับจะได้ไม่ต้องปวดแข้งปวดขา
ตอนนี้เราก็เดิน quest มาได้สักพักนึงแล้วครับเวลหกแล้วเนี่ยครับก็ทำ quest อุ้ยโอ้โหแอนิเมชันมาอุ้ยแอนิเมชันอย่างสวยครับผมเยดโดอันเชิญได้ตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวคิดชื่อแป๊บขอฮ่าฮ่า
สิบนาทีผ่านไป
เอาเฮียชื่อนกฮูกกูหายไปแล้วนี่ครับทุกคนเราปลดล็อกนกฮูกนะครับผมและคือไม่ใช่นกฮูกธรรมดานะครับนี่คือนกฮูกพเนจรลอนจมังกีอุ้ยโอ้โหชื่อนกฮูกก็กินขาดแล้ว
ในระหว่างที่ผมทำ quest ครับก็มีคนมาเดินทำ quest กับผมเต็มเลยครับคนเล่นเยอะมากๆนี่ครับเวลาทำ quest เราก็จะมีขี่สัตว์ครับเราสามารถเลือกได้ตอนนี้ผมก็ขี่เป็นนกคูกแล้วภารกิจตอนนี้ของผมก็คือมาเคลียร์ quest ตรงหมูป่าเลยครับคนเคลียร์กันเต็มนี่ถ้ามีเพื่อนเล่นอีกสักคนนี้น่าจะดีครับตอนนี้เนี่ยเล่นคนเดียวเหงามาก
ตอนนี้ก็มาล่าหมูป่านะฮะแล้วก็ดูทุกคนครับตอนนี้ก็กำลังทำ quest หมูป่ากันเหมือนกันหมดเลยนะมีหลายหลายชนเผ่าเลยตอนนี้โอ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวยังใหญ่นะครับน่าจะเป็นแมมมอสนะโอเคครับล่าหมูป่าสำเร็จแล้วนะฮะคือถ้า quest สำเร็จนี่เรากดได้เลยนะตอนนี้เราเวลเจ็ดแล้ว
ทีนี้เนี่ยเวลาเราทำ quest เนี่ยครับเราสามารถกด warp ไปได้นะครับเราถ้าเราขี้เกียจเดินเนี่ยครับกด warp ปุ๊บมันจะขี่นกคูกพุ่งไปเลยอย่างตอนนี้เนี่ยผมก็ขี้เกียจเดินครับก็เลย warp มาเลยฮะ
บินโคตรไวเฮ้ยทุกคนเห็นอะไรไหมครับผมกำลังขุดแร่เกมนี้มีระบบขุดแร่ด้วยเหรอเนี่ยอืมนี่ครับขุดแร่ก็ไม่ได้แย่นะครับผมหินนะระวังอย่าให้แตกถ้าแตกขึ้นมาก็ต้องขึ้นไปบนเนินอีกครั้งนะโอเคได้เลยขั้นข้าจะระวังสวาดิวอย่าโมโหสิไม่แย่นะดีกว่าที่คิดนะเออเป็นคนอารมณ์ร้อนแต่พอเห็นสาวปุ๊บอารมณ์ดีเลยนี่แน่
ตอนนี้เนี่ยเราก็มา test skill ครับผมมาดูว่า skill น้ำแข็งเป็นยังไงครับนั่งกดเพลินเลย
แป้งแป้งลูกศรไฟไฟปุ้ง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 ตอนนี้เราเอาท่านี้มากดยังไงเนี่ยลงทะเบียนอัตโนมัติอ้าวได้เล่นนะแบบนี้ครับผม
test skill เสร็จก็มาทำ quest ต่อครับให้ไปเก็บอะไรผมก็เก็บหมดแล้วครับตอนนี้อย่างน้อยเอาให้มัน level up ก่อนซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเก็บอะไรอยู่ดูเหมือนเบอร์รี่
เกมฟรีมีเบอร์รี่ไม่เล่นได้ยังไงวะเอ๊ะมันมีหรือเปล่าไม่รู้นะไปหาพร้อมขี่กันต่อดีกว่าครับตัวนี้ก็เป็น phase ที่เราทำ quest นะครับนี่ผมก็ทำ quest มาเลเวลสิบแล้วเอาละครับตัวนี้ถึงทางเลือกเลยที่ต้องใช้นะครับว่าเราจะใช้นักเวทเวทมนต์เผชิญหน้าศัตรูเสียหายเวทมนต์หรือว่านักเวทจะใช้คำสาปและพิษเอายังไงดีวะดูข้อมูลก่อนดิ เฮ้ยโอ้โห โอ้ my goodness Dark Wizard นะฮะ อันนี้คือ Archmage โอ้โห ทุกคนน่าจะรู้อยู่ว่าผมโอ้โหอะไร ผมว่า Dark Wizard นี่ผมชอบเลยครับ ผมว่าทีเด็ดเลย skill ไม่อ่านด้วยอะผมเอาเลย นี่ไงครับผมถึงทางเลือกแล้ว จังหวะนี้ เอาแล้วครับผมพลังแห่งดวงดาว จงมอบอำนาจมาให้ข้าไปปราบปรามเจ้าโลกิด้วยเถิด นั่นไงแล้วผมมาครับผม นักผจญภัยฝึกหัดแห่งความมืด
ทีนี้ก่อนเปลี่ยนผมก็มาดูครับ อันนี้น่าจะเป็น costume ครับผมดูดิ โอ้โห ดูดีมีออร่ามากๆครับ และแต่ละตัวคืออยากได้มากครับ แต่ว่ามันเป็นสีทองน่าจะได้ยากมากครับ เราก็แค่ลอง test ลองใส่ดูนะฮะ มีหลายสีมากครับ น่าจะตามความ rare เลย ก็ลองไปสุ่มกันดู
นี่ผมก็ทำ quest มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าใครอยากทำ quest เร็วๆเนี่ย สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยพุ่งไปเลยนะครับ เรามีสัตว์ขี่อะไรมันก็จะบินไปเลยครับ อย่างอันนี้มันก็ไม่ไกลมากเลยเดินมาได้นะครับสมมติผมกดไปครับ มันจะบินไปเลยนะ ดูนก นกคูกบินไปพุ่ง แล้วก็จะไปลงเข้าในเมือง อ่า นี่
ทีนี้มาถึงช็อตไฮไลท์เลยครับ ผมได้มาลองสู้กับโกรอาครับ เป็นบอสนะฮะ ตอนที่ผมสู้ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับ คิดว่ามันน่าจะเป็นพวกมอน quest อะไรนะ อาจจะไม่ได้เหมือนจริงมาก อาจจะไม่ได้โหดครับ ยาผมก็ไม่มีด้วย แต่หลังจากที่ผมได้ลองสู้แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วว่ะ แม่งโจมตีโคตรแรงครับ จนผมรู้สึกได้ว่าเฮ้ยผมว่าไม่น่ารอดแล้วตอนนี้ ผมต้องหลบแล้ว
นี้ผมก็มาถึง quest เอ้ยโอ้โห นี่ผมเปิด auto ตียับเลยครับ เราต้องเราต้อง movement หน่อยละ ลืมไปเลยครับ ตัวมันในนี่โอ้โห ถ้าไม่ระวังผมบอกเลยว่าเจอกันจุด save เฮ้ยจิบร้อยโดนสาบเป็นหิน แย่แล้ว ใครตุยแล้ว โอ้โห โดนสาบเป็นหินต่อเนื่องเยอะไม่ได้เอายามาด้วย เรียบร้อย กูตุยเลย ไอ อาร์ ที่แปดเปื้อน โอ้ my god เดี๋ยวดูดิว่ามียาอะไรขายบ้างน้ำยาขนาดใหญ่ นี่มันทำอะไรได้ครับ รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเติม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ของดีนี่หว่า
ทีนี้ผมก็บอกได้ว่าจัดไปทุกราคาครับ ทุกอันมันเพิ่ม buff อะไรที่มันทำให้เราเก่งขึ้น ผมกินหมดครับ ผมซื้อมาอย่างละหนึ่งแล้วก็แต่งตัว หลังจากนั้นก็ไปสู้กับโกรอาใหม่ รอบนี้ไม่เหมือนเดิมและมียาด้วย และผมเม้มปากนะครับ ผมบอกเลยว่าทุก skill ผมต้องหลบมันให้ได้
นี่คือแบบวิ่งไวมากยังไม่ทันนะครับโดนแสบเป็นหิน โดนยิงหลังและคือปั๊มก่อนเลย นี่ไงปั๊มอัตโนมัติด้วย นี่ไม่ต้องกลัวแล้วว่าไม่ไหว แข็ง โอ้โห เป็นแข็งอีกแล้วครับมันเริ่มข้างแล้วนี้ ยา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  เรียบร้อย โดนแตกไปดี โหทำไมมันขนาดนั้นวะนะหมายถึงมันโหดขนาดนั้นนะ ทุกคนอย่าไปคิดอะไรผิด
เล่นไปสักพักหนึ่งครับ พอปลดล็อก phase guild ก็ให้ทุกคนมาเข้ากิลด์ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้สิทธิพิเศษต่างๆ มากมายเลยแบบว่ามันจะมีพวกแต้มกิลด์เนี่ยครับที่จะต้องบริจาคน่าจะเอาไว้ซื้อของได้
ทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปดูของนะครับ พอดีผมลืมบอกเลยครับนี่ เป็นของที่ผมเนี่ยได้มานะครับ นี่ครับ ตอนสมัย closed beta เฮ้ยอะไรเนี่ย สุ่มตั๋วอัศวินหนึ่งอัน อย่าบอกนะครับ เป็นตัวอะไรเอ่ย อุ้ยเอาดีๆ เอ้ยมาแล้ว สีอย่างนั้นอย่างนี้ตัวอะไรวะ นักสะสมแห่งชาติได้รับพรโอเคสีแดงมาเว้ยสีแดงส่องแสงหน่อยเว้ยเอาสองตัวเลยมาแป้ง ดูออร่าปุ๊บ มามาไหมแสงเอ้าเฮ้ย ไม่เห็นมีแสงฟึบฟึบฟับฟับอะไรแบบเมื่อกี้เลยเหรอจบเลยเหรออ่านกกระจอกเทศซอรัสกับวัวคาเนซินโซรีทีนี้ครับทีเด็ดมีตรงนี้ครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยต้องเก็บไว้ให้ครบก่อนนะครับก็คือ dungeon นะครับอันเนี้ย ไม่ใช่อัน dungeon ก็คืออันนี้นะครับผมนี่จะมีการเกิดนะครับเขาต้องมาดูว่าเฮ้ยตัวเนี้ยปรากฏตัวอยู่เหลือเจ็ดนาทีหรือสามนาทีหรือเก้านาทีหรือสี่นาทีตัวนี้แหละครับคือ dungeon ที่เราต้องไปเอาก็คือ dungeon พวกนี้ครับมันก็จะ drop ของเป็นบอสที่สำคัญมากที่ต้องไปดูว่ามันเกิดตรงไหนนะครับมีอ่าตัวนี้ชื่อว่า Groa นะครับตำแหน่งการเกิดจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับช่วงเวลาเกิดจะประมาณสิบนาทีเข้าเลเวลสิบห้านี่ก็ไปล่าได้แล้วนะครับคือไอเทมที่ได้รับก็จะมีประมาณนี้ตัวต่อไปนะครับเราไปดูทางฝั่งของฮาปี้ลมเฉือนนะครับคือชื่อนี่คือก็กินขาดแล้วเกิดตรงไหนเอ่ยนี่เกิดตรงนี้ปราสาทร้างนะครับอ่านี่มีวงเล็บอยู่เกิดปราสาทร้างนะครับเลเวล monster อยู่ที่สิบหกถึงยี่สิบสี่
ทุกคนเห็นเวลาเกิดไหมครับมันกำลังจะเกิดแล้วมันก็จะไล่ตั้งแต่บอสเลเวลกากๆไปตัวถึงตึงๆครับผมบอกเลยว่าถ้าตัวไหนเกิดผมไปหมดเลยขอไปดูสักหน่อยก็ยังดีครับจนมาเจอกับไอ้ตัวเนี้ย
โอ้ย ตัวอย่างบั้มมาทุกคน เราขอเจมเจมหน่อยได้ปะเอาหน่อยดิ เออ ตีแบบว่าเพื่อมี equipment เด้งโหเรามองไม่เห็นเลือดนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันน่าจะกันการลาดบอสหรือเปล่าครับเหมือนแบบว่าคือไม่สามารถ วัดได้ว่าใครจะเป็นคนปิด damage อะไรประมาณนี้นะฮะก็เลยปิดอะไรเอ่ยหรือไม่แน่ใจว่าเลือดผมอาจจะไม่พอนะครับเอาเรียบร้อย บอสตุยแล้วครับผมนี่ครับโอ้โหไหนของตกตรงไหนเดี๋ยวดิ มีไหม ตกตรงไหนวะ หรือว่าเด้งเข้าตัวน่าจะเด้งเข้าตัวนะครับผมนี่โอเคครับทีนี้ก็เดี๋ยวเราพาไปดูระบบซื้อขายกันหน่อยดีกว่านี่ฮะคือเรายังถูกล็อกอยู่นะครับต้องไปเปิดใช้หลังจากสำเร็จ quest มิดการ์ดปลดสิบสองนะครับถึงจะขายได้ก็ตอนนี้ซื้อของได้นะครับแต่ยังขายไม่ได้นะครับก็อยากซื้ออะไรเนี่ยมีบอกหมดเลยนะครับของอาชีพอะไรเกาะคือประดับวัตถุ อีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจนะครับก็คือระบบ พี เค นะครับแต่ว่าระบบ พี เค นี่ผมยังไม่เปิดนะครับมันต้องเล่นไปอีกสักพักหนึ่งนะครับเนี่ยบทสิบสองนะครับยี่สิบสามนะครับจริงๆมันใกล้ถึงแล้วทุกคนเห็นในปุ่มแดงๆข้างบนไหมครับเนี่ยคือถ้าเป็นไปได้นะครับก็ใครที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้นะครับอยากจะลองเล่นก็ถ้ามันมีขึ้นสีแดงก็ไปเคลียร์ให้หมดเลยครับรวมถึงกิจกรรมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็ไปเน้นนะครับรับให้หมดนะครับมันคือทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้น
ผมบอกได้ว่าตัวละครภาพสวยบรรยากาศดีแนะนำนะครับตอนนี้เป็นเกมแนวใหม่ Odin Valhalla Rising ใครอยากจะลองเล่นนะครับลองโหลดดูได้บารากักของจริงนะครับหมายถึงเกมภาพสวยดูดีมีออร่าภาพรวมทุกอย่างดูโอเคนะครับส่วนใครไปเล่นมาแล้วมารีวิวกันหน่อยเป็นยังไงกันบ้าง